สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงลาวพัฒนาทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ในเลขนามสัตว์นะครับ แล้วก็จะเป็นในหวยที่ออกในวันจันทร์นะครับ ซึ่งนะครับจันทร์ที่แล้วก็ถือว่าตัวเด่นเนี่ยนะครับ เน้นเก้าตัวเดียวนะเก้าก็ถือว่ามานะครับเพราะว่าในงวดวันจันทร์ที่แล้วนะครับ ก็ออกไปในที่ในสอง สาม สอง สาม เก้า ห้า สี่ เก้านะครับอ่ะ อ่า เก้า ห้า สี่ ห้า สี่เออนะฮะเนี่ยนะก็เข้านะครับเนาะในรอบที่แล้วนะครับอ่ะวันนี้ก็มาดูกันแล้วกันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันจันทร์ที่นะครับสิบห้าว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปชุดสรุปเข้าเน้นๆสามคู่นะครับเนาะอ่ะเข้าไปนะสำหรับท่านไหนได้ดูในชุดสรุปก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับส่วนในนะครับในงวดที่แล้วนะสูตรนี้ก็มาในที่ในสาม สอง สอง สามนะครับในเลขนามสัตว์อ่ะจะดูจะจับกันยังไงมาดูกันแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับยังไงก็ขอให้นะพักผ่อนไปเที่ยวนะเล่นน้ำสงกรานต์ให้สนุกกันทุกคนทุกท่านกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับในในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ในสี่สาม สี่สามเก้า สี่สาม สองนะครับก็เข้าไปในที่ในสองสามสามสองนะครับก็จะนำในหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักพันเนาะจับบวกกันแล้วก็มาเอาในหลักหน่วยนะรอบที่แล้วก็จะเป็นสี่บวกกันกับสามนี่เป็นเจ็ด เก้ามาเอาหลักหน่วยนะล่าสุดก็ได้นะครับในที่ในสี่ สี่ สี่บวกกันกับเก้าเป็นสามนะครับ แล้วหลักหน่วยเป็นสอง สามกับสองนะครับไปดูในแถวสามกับสองนะสาม สอง ก็เอาสาม สองเป็นแถวกลางนะครับนี่แหละ ก็จะได้นะครับในสามแถวนี้นะครับที่จะนำไปใช้กัน นี่แหละ อยู่ในนี้แหละนะครับงวดที่จะออกในวันจันทร์ที่สิบห้านะครับก็เพราะว่ามันมันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ออกอีกแล้วกัน นะแต่ถ้าชอบในเด่นเด่นหกอ่ะอาจจะน้อยๆหน่อยนะฮะหก แปด หก เก้า นะครับสาม หก เจ็ด หกเนาะเออนี่แหละนะฮะหาตัวเด่นมาแล้วก็นำมาจับด้วยกันหรือชอบหนึ่งนี่สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นใน หวยที่ออกในวันวันจันทร์เนาะอ่าวันจันทร์นี่ต้องนำวันอังวันพุธเนาะ อ่าวันพุธก่อนหน้านะครับวันพุธก่อนหน้าเป็นสอง สอง แปด สี่ สาม แปด เก้า นี่นะครับ ที่จะใช้นี่ก็คือวันพุธเนาะวันพุธนำเลขตัวไหนมาจับนะมันมักจะมาในหลักร้อยนะครับก็แสดงว่างวดนี้เด่นสามเพราะว่ารอบก่อนนี่เก้าหลักร้อยนี่ อันนี้เก้าเนาะอย่างนี้ก็มานะหลังๆแต่ในวันนี้ไม่มานะครับนี่ให้เจ็ด เจ็ดไม่มามาแปดนี่แหละนะถ้ามันเลขสามไม่มามันก็อาจจะเป็นสองหรืออาจจะเป็นสี่เป็นเลขใกล้เคียงที่ที่จะมาออกก็ได้นะถ้าถ้าเป็นสามมาอ่ะถ้าเมื่อกี้อยู่ในสามเนี่ยสามตรงเนี้ย นี่ ก็มีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม เจ็ด สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม หกเนาะถ้าสามจะมาแต่ถ้าสองมาก็สาม สอง เจ็ด สองนะสอง เก้า สอง แปดนะครับเนาะหรือจะเป็นสี่อ่ะถ้าชอบสี่ก็สาม สี่ เจ็ด สี่นะสองชุดนี้นะครับก็ลองนำไปลุ้นดูแล้วก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปกันนะฮะคนจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับสำหรับในตรงนี้ก็อ่ะนี่แหละนะครับ อยู่ในนี้แหละ นี่ชอบตัวไหนก็นำไปเลือกนำมาจับกันได้เด้อนะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ